พ่อแหลมไปใส่น่ะ
ไปเบิ่งรถตามกันนี่
เอารถไปตำ
ก็รถมัน มักรถมัน
ตื่นไปเดี๋ยวนี้ตื่นไปนี่
รถเสียนั่นบ่
ตื่นไป บ่พอตื่นไปเดี๋ยวนี้
เออเลยล่ะ
<laughs> เอาว่างได้ก็ป่า ฟังบ่คักมา
จอดอยู่ซื่อก็ไม่เกี่ยวกันเนาะ ไปถามโชเฟอร์น่ะแม่นั่นเนี่ยแต่ขี่ไปเบิ่งน่ะ
ไทบ้านบ่
ใช่บ้านยังไงรถบ้านเฮานี่แหละ
เอ้า ตำกันเองเนี่ย กับรถคันไหน
นั่นนี่รถคันนั้นรถคันของเสี่ยนนท์น่ะ
โอ้ <laughs> ย
นะ ไปถามโชเฟอร์เราไป
เด้ โอ้ยเนาะ ว่าเป็นรถเท่าบ้านเด้อเนี่ย
คันหนึ่งคันจอดเนี่ย
จริงๆแหละมันพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถมันหลายคันเนาะอังเทื่อมันก็ต้องระเวดระวังคือว่าล่ะที่มันแคบ แต่ผมก็มาจอดแต่ก่อนหมู่พุ่นดอก จักหน่อยก็สิห่มดอกตอนนี้มันช่วงบ่าย อาจสิแดดแหน่จักหน่อย ย่างไปเบิ่งกัน ว่า รถเสี่ยนนท์ตำ ท้ายรถแม่สุภาพ กินหยังอะแม่
กินข้าวค่ะมาค่ะ
บ่
จ้า อาหารมาจะลงท่านแน่
เออลงท่านเนาะ
แน่จ้า
รถปาอำนาจ โอ้ถ่ายตำกันอีกแล้ว โอ้ รถแม่สุภาพ สุภาพครัวลำเพิ่น วางหันออก หนึ่งสี่สี่ ที่แม่ก็ถือแล้วบัดนี้จะสี่หนึ่งหกได้บาท โอ้ยอันใดมันก็ได้เบิดล่ะถ้ามันปีนทั้งไงมันเก้าหนึ่งสี่ อืม งวดงวดที่แล้วก็ตกทาง งวดนี้ก็ ทำอีกเอาเอา ทำอีกแล้ว อ่ะสิมีโชค สิมีโชคก็ว่ากันไป รถมันหลายคันคือว่าพี่น้อง ก็ต้องระมัดระวังนี่แหละผม จังบ่ค่อยอยากได้รถใหม่เพราะจั่งซี้ล่ะพี่น้องถ้าได้รถใหม่มันระวังยากแหม
ออกจากกันคนคนคนไกลมา
ผู้ใดผู้ใดเป็นคือข่อยบ่นี่
อาหารต่างประเทศครับ
ไผเป็นคือข่อยแหน่บ่
มือบ่ได้
ข่อยย่างเว้าผู้เดียวแหม บ่มีผู้ใดเว้านำข่อยแหม
บ่ให้เป็นหลายครับ
<laughs>
เป็นบ่ามีอะไรเป็นบ่าก่อนหมู่ บ่ให้เป็นหลายกู มาไปโก้
ย่าง ย่างเว้าผู้เดียวเนี่ยติ
ย่างว่ามุมมีมุม
อ้างเกียยิน
เออมันเป็นหยังเรานี่
อืม
อ้างเกียยินแล้วก็หลายๆคนบอกไฟบอกมันนั่นพวกบอกกันนี่
ไทเฮามันลึงแล้วล่ะแต่ว่าไทบ้านเพิ่นสิบ่ลึงเด้
มันแย้มหนาวแต่ว่าคนนี้เป็นหยัง
ถ้าพญโกสีโยวัดนาไม่โกไปนาเพื่อสถานเขาบ่
โอ้ได้ข้าวปุ้นได้ อันนั้น
เขาเบาหลายแล
บ่ได้บ่เป็นคำเว้าหัวคำเว้าอันนี้คือ
้ว เอาสิ
โอ้
เอาเอานั่ง
สอนพ่องตัวนี้ครับสอนพ่องสอนเงินมาตัวพญายวันนี่
อย่าว่าคาบ
ฝากไปให้ยายก่อนเลยเด้อ
อย่าว่าคาบนะพอมันบ่คือคนคนไหนว่ากันว่าคาบเลย
โอ้ นี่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 
นั่นน่ะโอ
เหยียบไผบ่เหยียบ้วะนี่
เกิดเหตุอีกแล้วแทบช็อก
โอ้ กำลังลงแล้ว
แทบช็อกเลยแหละนี่
เหยียบบรรพบุรุษ
กิน กินแล้วด้วยพอน่ะ กล้วยหั่นกับมะกะโพด
โอ้ย
ว่าดีมาได้พันนี้ได้เลย
จังอันโบ่ใส่พญหนึ่งไปตึกแหนำกันที่บ้านเขา ฟังหวย
พญายวันเจ้ากินแต่พักแต่หญ้า
นี่นายเห็นพญหนึ่งบ่ แต่วางที่เราเอายันแล้วบอกภาพมันเมาหลอดไตก็กูแล้วว่าเนี่ยว่านี่ดีเนี่ย ไม่ว่ากินยานะครับ เอ๊ะไปเมายังมาถึงหูแต่พญโกโมเลยไหมก็หันกะว่าข้าบนี้วันนี้ว่ากินยาวะ
บ่ถือหู บ่ถือหูมึงเข้าใส่ก็สั่น
เอาลูกพวงไว้เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยอัน
ตำบลตำบลเมืองแกเหรอ
พ่อแหลมกินข้าวเราจะได้พาเราไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
กลาง
ใช่ใช่
ไม่ปักเรา
โพกลาง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
มันขึ้นตำบลเมืองแก่
เจ้าว่าไม่หยังเลยเฮ้ย
คือตำบลเมืองแกเมืองแก
ไม่หมูปิ้งปักไงแหลมจะได้พาเราไปหาหมออยู่
โอ้ยป้ายอยู่ข้างหน้านี่โคกลางนี่
จิ้มแคว
ฮะ
เห็นบ่ ไม่กิ้มแขวเนี่ย
ตำบลกลาง
พรุ่งนี้
มืองานมืออื่น
โอ้ย
เขาบอกว่าเลี้ยงมือ
คิดเบิ่งว่าแขวสิซ้ำใดวันดอกเนี่ย
เอาหูหน่อยไปใส่หน่อยนี่
แขวบ่งอแต่ละเหลี่ยมก็ซ้ำนี่แหละอันนี้ของพ่อแหลมไม่กิ้มแขวเลยดิ
งานพรุ่งนี้
ก็สั่นก็ไปเอาไม้ไผ่เรือไปพ่อไป
ตำบลเมืองแก่มันขึ้นกับอำเภอพยัคฆ์
อ่ะ
งัดทีเดียวแล้วรถ
เดี๋ยวนี้ไม่ยิดตุ้ยจมแล้วจมอีก
<laughs> จมมาไหนหน่อย
ไม่ค้นเข่าเสีย
เดี๋ยวเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้าโล
ไม่ไม่คนเฒ่าเสีย
เออไม่ค้นเข่า
โอ้ไม่คนเขา
ไม่ค้นเข่าเหนียวเขาเนี่ย
โอ้มันไปใส่บัดนี่
เรียนไม่กินแขว
ว้าย ตายแล้ว
เห็นปะไอ้หนูจมมาไม่ค้นเข่าเสียไม่ค้นเข่าเสียนั่น ไปเวียนไม่กินแขวติ
ขึ้นตำบลเมืองแก่
ที่ไปเฮ็ดน่ะมีไปเฮ็ดให้เขา ไม่เห็น
<laughs>
ไปเฮ็ดให้เขาบ่เอา
มันมันมันจะถึงเอ่อ
เอกลักษณ์เรา
เออ
อยู่แต่ใดแต่ไรมา
เนี่ย
คันคันปลาแหลมขาดไม้กิ้มแขวแสดงว่า
ว่าแม่นแล้วของแท้
เราบ่สมบูรณ์เด้
ที่
เราป่วยเราไข้รถ เราต้องเหน็บไว้
นี่บางทีแต่แต่อยู่น้ำกันได้สินี่
โอ้ยคักกว่านี้ตะกี้
อืมจะกินเน็ตสองหูเลย
เพราะว่ามืออื่นอยู่อยู่หลังสนามบิน
เออ
หลังสนามบินบ้านนี้เราจะได้
สนามบินบุรีรัมย์น่ะ
ซื้อหยังมาล่ะ
ซื้อน้ำมา
โอ้มันคือว่าไกลซะ
เออเอา
เก็บตำบักหุ่ง
เตี้ย อันนี้แหละพี่น้องวัดวัด หนองไผ่
หนองไผ่ตำบลโพกลาง
ตำบลโพกลางครับ อยู่ติดติดค่ายนี่แหละพี่น้องมาแรงมาหลายๆเด้อ
โพขอบ โพขอบ
นะ
วันนี้โพกลาง ปากแห้งนะ
โอ้ โพกลางโพกรอบอีก
ทหารออกมาเป็นอย่างนี้ออกมาแต่ไกลอยู่นี่
เวทีกำลังเริ่มครับ ทีมงาน มื้อน่ะ ความคล่องตัวของเพิ่น เพิ่นวางมาร์กเป๊ะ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 ว่าเสาสิอยู่ไหนอยู่ใดแหน่ แดดปานใดก็ต้องได้เฮ็ดแหละพี่น้อง เพราะว่าทีมงานเพิ่นเป็นทีมงานที่รักและสามัคคีทำงานด้วยกันแบบพี่แบบน้อง ไปใช้
หาก๋วยเตี๋ยวออก
ที่จะ ไปหาก๋วยเตี๋ยว ไปหาเฮ็ดหยังก๋วยเตี๋ยว
ไปไปหาถังมาแซ่หมูวันนี้ถามว่า ไปได้อันนี้ อันเยี่ยมใส่มาใส่คือแท้ยายอัน
เฮียธนเฮียธนาพัฒน์เราของบ่ได้เอาบ่เขาจะให้
มีหลายอันบ่
นี่ละหัวกระไสเด้นี่ใหม่ๆตรงนี้นี่
เอามันก็ต้องมีสองอันแล้วเนาะแม่ครัวสอง
มันมีอันเดียวแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดอก เอาให้เดี๋ยวนี้ละเอา
เอามาค่ะหากันเปลี่ยนเพิ่น
เช็คดีๆได้อล่ะข่อยลืมเงินไว้นี่นี่บ่
หนูบ่ปากเลยเนาะ
อันนี้ไม่นุ่ยบ่เฮ้ยตัวเป็นผู้ให้
<laughs> ใส่รถ แม่น
แจกกางเกงไม่เฮาบ่เนี่ย
อีหยังล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮาสิเอากางเกง
ว้าเอาบ่ล่ะเอาตัวเอาบ่
บ่ให้
ขอบคุณค่ะขอบ
มันมีสองตัวด้วยล่ะ
หาถัง
นั่นโอ้ยพอดีเลยว่ะ
หมูกันเจ้าคืออยู่โคราชคือหอดปัตตานี
อืมเนี่ยพี่น้องย่างมาเบิ่งรถแม่สุภาพเราโดนอีกแล้วเที่ยวก่อนก็ตกถนนบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ออกหนึ่งซีซีแม่สุภาพเราได้บ่แม่นน้อยๆกลับมามื้อนี้อีกนี่นะครับเล่นอยู่วัดโพกลางนี่โอ้ยไม่ใช่วัดหนองไผ่ตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดโคราชสีมานะครับตามอีกแล้วครัวลำเพลินเอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะปิ้นหน้าปิ้นหลังเอาเบิ่งเอานะครับเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับมาแรงพอกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวัดหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับมากันหลายๆครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนกับคำมอดลำเพลิน Official อยู่หัวหัวลืมสวัสดีพี่น้องตัวละ <laughs> เอาไว้สวัสดีตอนท้ายนี่แหละเพราะว่าเฝ้าท้ายนี่ก็เลยลืมลืมสวัสดีพี่น้องตั้งแต่ตอนหัวหัวคลิปเอาพี่น้องไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้องครับ